เดี๋ยวจะถอยจะถอย ไม่หนีดิ แหละ ชนไม่อะ โอเคครับก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ X Zero Cast Gaming และนี่คือเกม LEGO BATMAN The VIDEOGAME DEMO อ่าคลิปนี้ผมจะทำไว้ที่โปรเจกต์ใหม่ครับ เป็นโปรเจกต์
เกมเก่าเล่นใหม่
อ่าโปรเจกต์เกมเก่าเล่นใหม่นะครับ โอเคนะเราจะมาเล่นเป็นแบทแมนกันนะครับ เป็นตัว ตามตัวตามชื่อเกมก็แล้วกันนะครับ ซาลีน่า เกียร์เกียร์ ไปเลยดีกว่า อย่าพูดพร่ำทำเพลง โอ๊ยมัน ไม่ มันชนไม่วะ แบทแมนมาแล้วครับ ปล่อยเราไปดีกว่า โย้ยวิ่งมาแล้ว
เร็วละ เริ่มไม่ค่อยแหลกขึ้นละ เริ่มเล่นสะดวกขึ้นละ
มา มาเลยเราไปลุยกับพวกนี้ดีกว่านะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกระโดดกระโดดยังไม่ได้
ตอนนี้คุณก็อยู่กับคุณซอสเลบิเคิลนะครับ โอ้ยลืมเปลี่ยนเป็นนัมแพด ต่อย แบทมาแรง โยนมันดิโยน รอบทำลายครับ
ลองจัดการพวกนี้ดิ อ้าวเดี๋ยวนะ อืมเอามันไม่ตามไป เก็บซาก มา ซ่อน ยิงก่อนแป๊บนึง
มันยังมีไอ้พวกหนึ่งมันยังมีพวกหนึ่งเว้ย อยู่ทางนี้
นี่จะจะจะพึ่งขอ โจร
ไม่โดน
เอาตายแล้ว ตายแล้ว
ไปแล้วยังมีที่หนึ่งไปเอาชุดไป ไปประกอบชุดก่อน เกมนี้ผมเคยเล่นกับคุณซอสรีวิเคิลอยู่ ใน PlayStation สอง นะครับ อืม อยากเล่นอีกครับเลยเอากลับมาทำ เลยเอากลับมาเล่นอีกก็ ทำ โปรเจกต์เลยครับ เป็นโปรเจกต์เกมเก่าเล่นใหม่ครับ จะนำเกม ผมจะมีเอ่อเกมเก่าเล่นใหม่เป็น playlist นะครับ เกมเก่าเล่นใหม่ playlist แบทแมน เอ้ย เอ้ย playlist LEGO BATMAN โปรเจกต์เกมเก่าเล่นใหม่นะครับ แล้วก็จะมี โปรเจกต์เกมเก่าเล่นใหม่นะครับ จะมีเยอะนะครับ คลิปก็จะเยอะกว่า เกมอื่นนะครับ เพราะว่าผมจะนำเกมจาก PlayStation ทู ที่ผมเคยเล่นและชอบเล่นนะครับ
หรือว่าเกมในเอฟอืม
หรือ เอาเฉพาะ PlayStation ทู เท่านั้น
อืม
หรือเราผมอาจจะไปเล่นใน PlayStation ทู ก็ได้นะครับ
Resident
Resident Evil เออ เกมนี้ก็สนุกครับ เอามาทำในโปรเจกต์เกมเก่าเล่นใหม่
Resident Evil โฟร์
มันเดินยังไงวะ ทำท่าเดินไม่ได้อะ เล่นในนี้เดินไม่ได้ แม่งขึ้นแต่ทางลัด
เว้ย
แล้วก็อีกเกมหนึ่งครับที่ผมอยากเล่นในไอ้นี้มากเลยครับ
บูลลี่
บาซาร่า
อ่า
เออเดี๋ยวโอ้
เอา
อยากเล่นบาซาร่าครับ บาซาร่าภาคภาคสองนะ เกมนี้สนุกดี
เกมก่อนหรือเกมใหม่
บาซาร่าสองก็อยู่ใน PlayStation ทู ไงก็เป็นเกมเก่า ซึ่งการ์ตูนก็เก่าด้วย อืม
มินิเซนกุกุบะซาร่า
โอ้ยอันนั้นมัน เป็น
ลืมดูน้ำ เฮ้ยดูดูดูหัวมันเมื่อกี้
เดี๋ยว <laughs> อะไรโอ้ย เดี๋ยวแป๊บเดียว ปล่อยไว้ก่อนกดโดด กดกระโดด เออ
หนึ่งสองสาม
กดกระโดด
ป้อง
บอกให้กดกระโดดเลย
ทำไม
ให้ล็อกเป้ามันก่อน เพราะยังไม่ล็อกเป้ามันเลย
บอกแล้วเมื่อกี้
เปลี่ยนชุดครับ ไปแล้ว
ประกอบนิดนึง ประกอบอย่าประกอบเยอะ อ้าวพอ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  ผมจะเป็นหน่วย sniper ผมจะจะตายอ่าอ่า อ่ะอ่ะ ตกตกครับตกตกตกหมดครับ อ้า
มาอีกแล้วมาจากข้างบนเลย เล่น LEGO BATMAN นะครับ ผมชอบเล่นแบบ Free to Play ครับ โอ้ย กดดีไม่ได้ เออ ดีได้แล้ว กระโดดข้ามตึกมาทำไมอันตราย อือฮึ
ว้าว
โอ้ ไปเหมือนกันแล้ว
หืด
ขอขึ้นมาก่อนแป๊บเดียว
หืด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 
เสียงเสียงเกมเบาไปหรือเปล่าครับ ผมไปดูได้นี้เพราะผม วอลลุ่มไม่ต่ำเออ ก็ ถ้าเสียงเกมไม่ดังก็ขออภัยนะครับ
เฮ้ยอย่าเพิ่งไปบุกก่อนดิ รู้รู้รู้ว่าทำยังไงได้จะไป อันตามแคทวูเว่นได้ตอนสู้ตอนนี้ ไปไปดักตรงหน้าเลยผมจะสู้ตรงนี้เอง
เอาเลย
อืมเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไปตรงนั้นเดี๋ยว เดี๋ยวมันอันนี้ก่อน
เดี๋ยวขึ้นไปข้างบนก่อน ขึ้นไปข้างบนก่อน เดี๋ยวอย่าขึ้นไปข้างบน อย่า อย่า
และและแล้วคุณก็ไปดักอันอีกฝั่งตึกอีกฝั่งหนึ่งแล้วผมจะตีอยู่ตึกเนี้ย
อ้าคือไป
จักรยาน เข้าใจไหมอ่ะ
เย่ มาล่อแคทวูแมนไปเอ้ยเอ้ยเดี๋ยว
แล้ว ไอ้แคทบู เราต้องมาแรเปิดแล้วก็อย่าเพิ่งและคุณก็ไปตึกอีกด้านขวาไปรอมันอยู่ตรงนู้นเลย และผมจะตี
อ่ะ
ต่อสู้มันอยู่นี่เองเฮ้ยอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งให้มันให้มันโจมตีเล่นคุณก็ได้
โอ้โห เสียตังค์ไง
โอ้ยอย่าอย่าอย่า
อ้า
ไม่เป็นไร
โดด
จะเอาจะเอาตังค์ไปทำไม มันซื้อไม่ได้ใน demo
โอ้ยออกไม่ได้ เออ เอ้ยโอ้ยโอ้ย
มันซื้อไม่ได้ใน demo เนาะ เลยเลยไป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 ตึกตึกด้านนู้นเลยไปเลยผมจะสู้
โอ้ยโดนต่อย เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว หาทางก่อนหา อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งต่อยแคทบูแมน
อ้าว
ฮะ ตีหรือยังอ่ะ
ยัง
ทำไมไปวะ บินเลยคือได้ครึ่งทางนะ ก็ตกแล้ว
ตอนนั้นมันยังมีสามชีวิตเลย ประกอบ ประกอบ เฮ้ยอะไรนะเหรียญเหรียญเหรียญ เร็ว ยาวยา
เดี๋ยวประกอบแป๊บ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว อย่าลืมไปไต่ตรงนี้ด้วย
อย่าลืมลงมาช่วยคนตรงนี้ด้วย
ต้องช่วย
จับมันมา จับมัน อ่าจับ ตี
โดดสิ โดด โดดออก เออ
อันนี้ผมเข้ามาผมไม่ตายดู เฮ้ย
<laughs> ไม่ตายแล้วไหนวะ
กด
มาดิแวนเร็วๆให้
อืออืออือ
มันให้เอ่อโจ๊กเกอร์เข้าไปหรือเปล่าตัวอะไรวะ
โจ๊กเกอร์เหยียบเหยียบได้ แต่ หายใจในแก๊สพิษได้ปะ
ได้มันมันมันตกลงไปในสารเคมีไงประวัติมันอะ
ตกในลงไปในสารเคมี โรบินก็เหมือนกันทำไมถึงไม่กลายร่าง
เอาโรบินไม่ได้ตกลงไปในสารเคมีไง
เอา ก็ได้
ตายเรียบร้อยแล้ว
ผมจะเข้าไปในสารเคมีก็ค่อยจะเหมือนเป็นเหมือนโจ๊กเกอร์
มันตกลงไปในอ่าการทดลองของไอ้นั่น
ว้า
มันจะตัวสีขาวเลยนะโจ๊กเกอร์เนี่ย
ไม่ได้ เสียด
ตัวสีสีขาว
แอค
เร็ว
ติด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 
พระเอกโล เร็วๆ จะวางระเบิดรอแล้วเนี่ย
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง วางวางได้เลย
เฮ้ยระเบิดหาย
ลงไปข้างล่าง อ้าว เล่นเกมแป๊บ ขับรถออกมา มันคือของหากินเหมือนกัน เดือ
ของหากิน
เดือโรบินก็เต้นได้ ขยับไปด้วยเต้นไปด้วยก็ได้
เดี๋ยวแป๊บเดียวไม่เห็นว่ะ
กดเลขสาม
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วไม่มาแล้ว
เฮ้ย
โอ้กระจอก
เออยอกโลกเจอ ยังไม่ฆ่าสักตัวเลย ตัวหนึ่ง เอา
อะไรของมัน
ได้ ผมตกตรงนี้ตาย มันตรงนี้
ประกอบประกอบประกอบ
อ่ะ ผมใช้บูมแมลงไม่ได้ เวลา ตรงเนี้ย
บอกให้ประกอบโอ้
เอาเงี้ยไปเรื่อยๆแล้วผมก็ตกตาย เล่นทางลัดลงไปข้างใต้ รู้สึกดีเราแค่มุมขึ้นแล้ว อืมนอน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 
โอ้
อะไร
วางระเบิดทำไมวะ
เฮ้ยลองไปวางระเบิดตรงนี้ดิ
ไม่มันต้องใช้คลื่นความถี่ของแบทแมน
เฮ้ยลอง ลองดิ
แบทแมนชุดนั้นมันชื่อชุดอะไรไม่รู้
ชุดฟ้า
เออนั่นมันชื่อชุดอะไรไม่รู้
ชุดฟ้า กระจกอะไรวะ เฮ้ยเดี๋ยว อย่าอย่าทำอุ้ยอุ้ยอย่าทำอย่างนั้นนะ
<laughs>
ทัดทัด
ไปเลยไปเลยไปเลย
บอกเลยว่าทัด ประตู จับมันดิจับจับตัวจับ จับได้ปะ
จับไม่ได้ เดี๋ยวรอลูกน้องมันมาลูกน้องมันจะมา
จับโยนใส่มัน อ่า ประกอบไปเอาตกตาย
ใครตกตาย
หนู มันหายมันโทรศัพท์มาเอาโทรศัพท์ ดู สู้กับมึงมาไอ้ไก่พ่อ ผมจะกระโดดลงไปตรงนี้ ถ้าโจ๊กเกอร์โดดลงไปไม่ตายแน่นอน
เก็บระเบิดทำติงอะไรวะแบทแมน
ปะวะ
วางแล้วเก็บ
ทำไมถึงไม่ตีมัน
ตีอยู่นี่ไง
ไอ้เนี่ย เราจะทำเสียหลักเพื่อแล้วก็ เพื่อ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 
เดี๋ยวเราจัดการลูกน้องมันก่อน
เพื่ออะไรจะคิดมา ไอ้ใหญ่ใหญ่ใหญ่ อือหือ
ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
เฮ้ยอย่าอย่าอือหือ ไอ้อี
วิ่งไปล่อมันเลย
อี อีอี อี ถ้าจะตีโจมตีนานๆ เฮ้ยอย่าอย่า
ก็ ในที่สุด
แบ็คแมนก็แพ้ ตัดตัดตัดตรงนี้
แหละ อู้เอ๋โอ้ย ไม่น่าดูอ่ะ <laughs> โรบิน อืม เอาของมาให้ฉันก่อน เอาของมาให้ฉันเดี๋ยวนี้ เพราะฉันคือแบทแมน โอ้ ของหากิน ไปแล้วเพชรที่จะเอาไปขาย
เดี๋ยวว่าแล้วอะไรดึงดูดกันไม่ได้ มันเป็นมันเป็นรูอะ
<laughs> โอเคครับ ก็จบไปแล้วสำหรับ Be the Hero ของ Batman นะครับ ต้นคลิปไม่ได้พูดเลย อ่า เราเป็นฮีโร่ครับ เราก็ต้องมาชื่อเกมเป็นแบทแมน เราก็ต้องเล่นเป็นแบทแมนสิครับ อ่าสำหรับคลิปนี้ครับ ถ้าใครชอบก็กดไลค์ ถ้าใครอยากติดตามคลิปใหม่ๆก็กด subscribe ถ้าคลิปนี้สนุกก็กดแชร์ให้เพื่อนๆดูได้ครับ แล้วก็สำหรับคลิปนี้คุณซอนรีวิโคกับผมก็ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ